Heavy Dose ยาแรงเจ็บแต่จบเพื่อสกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ วันนี้จะฟังมุมมองของภาคธุรกิจค้าปลีกค่ะ วันนี้พรกฉุกเฉินจะเริ่มต้นบังคับใช้นะคะ มีผลทั่วราชอาณาจักรค่ะ แต่ว่าสำหรับภาคค้าปลีกดูเหมือนว่าการควบคุมอย่างเข้มข้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ที่มีการปิดส่วนของศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้า ห้างค้าปลีกต่างๆ รวมไปถึงมาตรการ Social Distancing ก็คือการเว้นระยะห่างทางสังคม หลีกเลี่ยงการออกมาในการทำกิจกรรมรวมกลุ่มในที่สาธารณะนะคะ แน่นอนค่ะว่าส่งผลกับธุรกิจค้าปลีกอย่างเห็นได้ชัด สำหรับธุรกิจค้าปลีกเนี่ยมีสัดส่วนการทำรายได้สูงถึงประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะ ตัวเลขของการจ้างงานก็สูงกว่า หก ล้านคน แล้วก็มีผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดเล็กนะคะ อีกประมาณ สี่แสนห้าหมื่น รายนะคะ ภาพของค้าปลีกตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ทางฝั่งของค้าปลีกที่รับผลกระทบตอนนี้มีข้อเสนออะไรนะคะ ในการที่จะให้ภาครัฐออกมาเพื่อที่จะช่วยทำให้ธุรกิจนั้นผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้นะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกันกับคุณคมสันขวัญใจธัญญา รักษาการประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทยนะคะ สดทางโทรศัพท์กับ SQUAWKBOX ค่ะ สวัสดีค่ะคุณคมสันคะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็คุณวรินาใช่ไหมครับ
วรินทร์มาศค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเอ่อค่ะ
ครับผม
ขอฟังภาพที่คุณคมสันได้เผชิญมานะคะ ธุรกิจค้าปลีกเราเห็นอยู่แล้วว่าเจอผลกระทบจากเรื่องของการคุมเข้มของรัฐนะคะ จากพิษของโควิด สิบเก้า เอ่อ ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ความ เอ่อ เดือดร้อนหรือว่าความรุนแรงผลกับภาพธุรกิจนั้นเป็นยังไงบ้างคะ ในแง่ของสถิติหรือว่าตัวเลข
ครับ สวัสดีครับ ก็ที่จริงต้องต้องบอกว่า ค้าปลีกทุกคนก็ต้องสนับสนุนมาตรการของของรัฐนะครับ เพราะว่าเราต้องบรรเทาและควบคุมนะครับ โรคโควิด สิบเก้า ให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือถ้าถ้าจะพูดถึง ตัวตัวมาตรการที่เรานะครับ ยื่นให้ท่านนายกไปแล้วก็ผ่านหลายๆกระทรวงเนี่ยก็มีหลายมามาตรการถูกไหมครับ แต่ว่า สิ่งแรกเนี่ยที่ที่อยากจะให้ให้ดูแลก็คือในเรื่องของการควบคุมนะครับ แล้วก็เรื่องการสกัดกั้นโรคแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ได้ยื่นหนังสือไปเรื่องของ การผ่อนผันการขนส่งนะครับ ก็ได้ร่วมมือเป็นเป็นอย่างดีนะครับฉะนั้นถ้าดูในเรื่องของการขนส่งสินค้าเนี่ยก็ มีการผ่อนปลนแล้วก็นะครับคุยกันตลอดเวลานะครับ ในการส่งของหรือโลจิสติกเนี่ยก็อาจจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ถ้ามาดูในเรื่องของสินค้าเนี่ยสินค้าเนี่ยที่จริงเราประสบอยู่สองช่วงใช่ไหมฮะถ้าย้อนหลังไปก็คือวันเสาร์ที่สิบสี่กับสิบห้านะครับ ซึ่งมีข่าวออกมา
ค่ะ ค่ะ
ก็เกิด panic buy จากจากกลุ่มลูกค้านะครับ ประชาชนทั้งหลายนะครับ ก็เข้ามาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยทำให้ นะครับ ยอด demand เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเราเราก็ยังไม่ได้ไม่มีประเด็นอะไร ผมก็ออกไปยืนยันว่า เรามีสินค้าเพียงพอนะครับ แล้วพอมาอีก wave นึงก็เป็น wave ที่สองก็คือเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดกับ อาทิตย์ที่ยี่สิบสองที่เกิดการนะครับ shutdown นะครับ อันนี้ก็คือ ที่เราดูจากหน้าหน้าร้านหรือร้านค้าต่างๆที่อยู่ในเครือข่ายของเราเนี่ยก็ สินค้าก็ยังมีเพียงพอครับ
อืม ค่ะ เอ่อ ในสินค้าที่มีเพียงพอเนี่ยนะคะ มีผลกระทบอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ คืออาจจะเปิดได้เฉพาะส่วนที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ว่าห้างค้าปลีกอื่นๆเนี่ยได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ เพราะว่าส่วนที่เป็นส่วนนอกจากซูเปอร์มาร์เก็ตขายอาหารสดเนี่ยดูจะต้องปิดทำการ ภาคค้าปลีกตรงนี้มีผลหรือว่ามีความเดือดร้อนมากมายขนาดไหนคะ
มีผลเยอะครับแต่แต่อย่างที่ผมพูดตอนต้นว่าเราสนับสนุนมาตรการของรัฐบาลนะครับ ก็เนื่องจากว่าเราต้องต้องควบคุมและก็สกัดกั้นนะครับอันนี้เป็นเป็นนโยบายที่พวกเราทุกคนเนี่ยเห็นด้วยแล้วก็สนับสนุนนะครับ
อืม
ผลเนี่ยอย่างที่บอกว่า เราอาจจะจะประเมินไม่ได้เพราะว่าบางบางธุรกิจค้าปลีกเนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้าด้วย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยปิดปิดหนึ่งวันก็คือกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของห้างสรรพสินค้า
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้ประเมินว่ามูลค่าความเสียหายขนาดไหนแต่ว่าเรามามองในในแง่ของ
ค่ะ ค่ะ
ของนโยบายก่อนนโยบายก็คือเราเราเห็นด้วยนะครับเราสนับสนุนในเรื่องการสกัดนะครับและบรรเทาความเดือดร้อนก่อนนะครับส่วนภาคซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราต้องกินต้องใช้
ค่ะ อืม
นะครับเราเปิดไว้ แล้วแล้วทางประชาชนต่างๆเนี่ยก็ก็ concern ในเรื่องของสินค้าแต่จริงๆบอกนะเราออกมายืนยันหลายรอบแล้วว่าเรามีสินค้าเพียงพอแต่ว่าเราออกมาในในฐานะที่เราเป็น
ค่ะ
ปลายทางนะครับเพราะต้องบอกว่าค้าปลีกเนี่ยเป็นปลายทางก็คือเป็นเป็นคนที่กระจายหรือหรือขายสินค้าให้ลูกค้า
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องกลับไปนิดนึงก็ต้องไปกำชับผู้ผลิตด้วยเพราะตอนนี้อย่างที่บอกว่าผมเคยยกตัวอย่างว่าเราเราไม่ได้
อืม
เหมือนปีน้ำท่วมปีห้าสี่
ค่ะ
ถ้าปีน้ำท่วมเนี่ยก็คือ ดี ซี นะครับศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยปิดนะครับโรงงานผู้ผลิตปิด แต่ตอนนี้สถานการณ์มันมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีมาตรการฉุกเฉินออกมาแต่ว่าเราก็ยังขนส่งได้ โรงงานก็ยังผลิตได้ก็อาจจะส่วนหนึ่งก็ต้องฝากไปที่ผู้ผลิตด้วยนะครับว่า
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนต้องช่วยกันก็ต้องผลิตของออกมานะครับแต่นี้ผมดูจากจากหน้าร้านเองแล้วเนี่ยก็อาจจะมีประมาณสองสองหมวดนะฮะที่
ค่ะ
ที่อาจจะฝาก นะครับผู้สื่อข่าวแล้วก็สำนักข่าวอาจจะถามผู้ผู้ผลิตผู้ผลิตนิดนึงนะครับก็คือหมวดที่เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ไข่ไก่นะครับถ้าเราสังเกตเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกวันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
มันมันเหมือนกับว่า สินค้ามันหายไปบางตัวหรือบางบางยี่ห้อนะครับก็ต้องไปไปถามผู้ผู้ผลิตเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าที่ปลายทางอย่างนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีขายยี่ห้อนั้นแบรนด์นั้นเราก็มีสินค้าอื่นที่เป็นแบรนด์อื่นขายได้นะครับ
ค่ะ เอ่อ ทางภาคค้าปลีกนะคะ ก็สรุปแล้วว่าเรื่องของเอ่อการขนส่งนะคะ สินค้าไม่ได้เป็นปัญหานะคะ แต่ว่าอาจจะต้องกำชับเรื่องของผู้ที่เป็นผู้ผลิตนะคะ ให้เอ่อมีการผลิตให้เพียงพอได้เต็มที่กับความต้องการ ส่วนเรื่องของผลกระทบเรื่องของการปิดศูนย์การค้าปิดห้าง
ใช่ครับ
อันนั้นคือถ้าปิดหนึ่งวันเนี่ยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ส่วนนี้นะคะภาคค้าปลีก เอ่อได้มีการนำเสนอส่วนที่ขอให้ภาครัฐเข้ามาดูแลไหมคะ เรื่องของรายได้ที่หายไป เรื่องของแรงงานที่อาจจะได้รับผลกระทบ เรื่องของต้นทุนต่างๆที่เราก็ยังคงต้องใช้อยู่ในปัจจุบันขณะที่ลูกค้าก็น้อยลงอะค่ะ
ครับมาตรการเยียวยาเนี่ยได้เสนอไปท่านหาท่านนายกแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าผมว่า
ค่ะ
priority ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของการควบคุม นะครับควบคุมโรคและบรรเทาอาการก่อนนะครับการเยียวยาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงกลางหรือปลายๆที่อาจจะต้อง
อืม
เข้าหาท่านนายกเพื่อจะคุยเรื่องนี้แต่เรื่องด่วนน่าจะเป็นการควบคุมโรคให้อยู่ในสถานการณ์ที่เราสามารถควบคุมได้ก่อน
ค่ะ นอกเหนือจากมิติของการควบคุมโรคแล้วเนี่ยนะคะส่วนที่เป็นเรื่องของการเยียวยาในระยะต่อไปนะคะทางค้าปลีกอยากจะได้อะไรหรือว่าเห็นว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยผู้ประกอบการค้าปลีกได้คะ
ก็อย่างอย่างอย่างที่บอกนะฮะว่าสมมติเราปิดไปเนี่ยคือเราไม่มีรายได้เลยถูกไหมฮะอันนี้ก็คืออาจจะต้องออกมาในหลายหลายๆมิตินะครับมิติของเอกชนเอกชนหรือหรือผู้ประกอบการหรือนิติบุคคลเนี่ย รัฐบาลเนี่ยสามารถช่วยอะไรได้บ้างเพราะเพราะอย่างที่บอกว่า เราก็มีมีพนักงานอยู่เป็นจำนวนมากถูกไหมครับ อันนี้เป็นต้นอย่างเช่นนโยบายเรื่องภาษีนะครับภาษีนิติบุคคลหรืออะไรต่างๆแต่อย่างที่บอกเนี่ยฮะว่าว่าไม่อยากให้มาเน้นเรื่องตรงนี้มากนะเพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่มันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินเราน่าจะมาเน้นบรรเทาเรื่องผู้บริโภคก่อนนะครับว่าทำอย่างไรให้เขามีสินค้าเพียงพอต่อการนะครับดำรงชีวิตอย่างนี้ครับ
อืม ค่ะ อืมแต่ว่าคือเอ่อเรื่องของการปรับกลยุทธ์นะคะส่วนค้าปลีกที่ยังทำธุรกิจได้อยู่เนี่ยนะคะก็ดูเหมือนกับมีความต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีการปรับแผนยังไงบ้างคะในแง่ของภาคธุรกิจมีออนไลน์เยอะเพิ่มเติมมากขึ้นไหมหรือว่ามีระบบอะไรที่เข้ามาช่วยในการขนส่งหรือว่าการเข้าถึงผู้บริโภคตอนนี้ที่เราอาจจะยังต้องคีปเรื่องของมาตรการ social distancing อะค่ะ
ก็ในส่วนของทางเลือกของของผู้บริโภคก็คือทุกห้างนะครับก็ระดมกำลัง resource ทุกอย่างไปช่วยออนไลน์นะครับ ดังนั้นแต่ถามว่ามันก็อาจจะยังไม่เทียบเท่ากับ ตอนที่เราเปิด off คือออฟไลน์อยู่ถูกไหมครับเพราะว่า demand มันสูงมาก
อืม ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทุกห้างเนี่ยพยายามกันนะครับก็เกณฑ์คนเนี่ยมาช่วยทางออนไลน์นะครับ แล้วส่วนถ้าถ้าจำเป็นต้องมาซูเปอร์มาร์เก็ตจริงๆเราก็ implement ในเรื่องของ social distancing ไปตั้งแต่วันแรกๆแล้วดังนั้นถ้าเข้ามาเห็นเราก็จะมีการเว้นไว้หนึ่งหนึ่งเมตรสองเมตรนะครับ
อืม ค่ะก็มีมาตรการเข้ามาดูแลค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะสุดท้ายนี้นะคะยัง
ใช่ครับ
ยังกำลังใจดีหรือว่าคือยังมี เรียกว่ามีความพร้อมในการที่จะให้บริการหรือว่าทำธุรกิจต่อไปไหมคะตอนนี้ก็เรียกว่าหนักทั้ง ทั่วทุกแบรนด์ทุกห้าง สถานการณ์ของค้าปลีกตอนนี้นะคะอยากจะฝากบอกประชาชนหน่อยนะคะว่าตอนนี้ต้องการที่จะยืนยันถึงความเชื่อมั่นของห้างค้าปลีกตอนนี้ยังไงบ้าง
ครับพวกเราทุกคนในในสมาคมค้าปลีกนะครับเรายืนยันว่าเราสู้นะครับแล้วเราจะสู้โควิดเนี่ยไปด้วยกันนะครับจนถึงวันสุดท้ายครับผม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะก็ยืนยันมั่นใจนะคะกำลังใจยังดีค่ะค้าปลีกก็ยังคงเดินหน้าทำธุรกิจต่อไปนะคะแม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ร่วมพูดคุยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะค่ะ